ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวไอมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่ไอ
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC เกษตรกรสุภาคส่วนนะครับมื้อนี้นายต้นกล้า ส่งงัวให้ลูกค้าทาง นี่ครับ พนมดินนะครับบ้านเฮานี่แหละนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูก CY096 ครับพี่น้องครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการขึ้นงัวกันนะครับ มาเบิ่งรถเฮานะครับมาเบิ่งรถก่อนนะครับ รถครับพี่น้องครับได้รับมาตรฐานแน่นอนครับพี่น้องครับรับส่งทั่วไทยนะครับขอให้เป็นออกจากบุรีรัมย์นะครับมันจะได้ง่ายต่อพี่น้องนะครับค่าใช้จ่ายมันสิน้อยลงนะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ0644867066ครับพี่น้องครับ
เป็นคนรับแข่งกันนะไปนะไปนะนะไปนะนะ
งัวไปพุ่นแล้วเธอ
จะจับเสียกดึงมาได้เหรอ มาไว้เถอะ
ไปไล่ลูก
เย็นรัดไอ้ลูกมันไอ้ออก
ของว่าใหม่ของว่าใหม่นี่ ไม่โอ้ยหามเลย
ระวังเจ้าระวังเจ้าระวัง เดี๋ยว ไปจับมันกันเนาะ ไปมันกันบ่ เจ้าจับเลยเจ้ามัดตะเข้ากันผมคืนใหม่คืนใหม่ เอารถออกก่อนบ่ข้างไหน ขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นพูดไรกันไหนวะ
เขาไปเลี้ยงลูกเขาเอาไปเลี้ยง
เอาขึ้นพีได้ไงเนาะ มัดตะเข้าเราขึ้นพีแล้ว
ออกมาเถอะ
ไม่นะครับพี่น้องครับพอดีผมค่าจะถ่ายคลิปก็ได้เวลาทางนะครับอย่ามองไหม นะครับมีสวยๆเยอะเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรอยากได้ม้วนดีม้วนงามติดต่อสอบถามเลยครับเนี่ยแม่สดไม่เอี่ยมเลยครับพี่น้องครับลูกสาวโอ้โหเนี่ยหนังรักษาคนสื่อครับคุ้มสุดครับพี่น้องครับตัวนี้ไม่ได้แถมนะครับไม่ได้แถมนะครับ
เอ๊ะ มันเป็นลูกตัวแดงตัวนี้
เพิ่งออกนะครับเพิ่งคลอดนะครับ เพิ่งคลอดนะครับ
เอ้ยทำกันนี้
ครับสวยเลยนะครับ <laughs> รุ่นๆนะครับบ่ได้ขายนะครับเรื่องนี้ งัวเกียรตินาเลี้ยงทั้งนั้นครับ
เอาไปสอทางผลไป
เกษตรกรสนอกสนใจครับโทรมาสอบถามได้อ้าวขึ้นแล้วครับพี่น้องครับขึ้น เบาลูกเบาเบาขึ้นขึ้นขึ้น
ไปดึงไว้ดึงไว้
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้นลูกเร็ว มันย่านบันได ธรรมดามันขึ้นแล้วมันกระโดดขึ้นเลยเด้ตับเลย นี่ มันย่านบันได เอาไปลูกไป ขึ้นขึ้นขึ้น ยากขึ้นยากเนาะธรรมดามันขึ้นว่ายากเลย
เข้าขอนี่เดี๋ยวคุณ
ขึ้น เสื้อขาววะ มีวะ กีฬาขึ้น
เอาลูกมันขึ้นก่อนปู
ธรรมดามันบ่ยาก ถ้าบ่เจอจังซี่มันย่านเลยพี่ <laughs> มันย่านบันได เออ โอ้ยพวกมึงก็จะออกมาเฮ็ดหยัง พวกขี้ดื้อนี่ ไปละ ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว ขึ้นขึ้น
จะดึงเข้าขึ้นมาถึงมั้ย จะข้ามดึงเข้าขึ้นแล้วใช่ไหม อย่างนี้คือว่าละ
อายุ
คนละทางมันจะขึ้นนำแม่เลย
กำลังสะกดตอบว่าหันนี่
เรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่มึงดูเขา สุดจัดในย่านนี้นะครับพี่น้องครับ
ขึ้นลูกขึ้นมา เดี๋ยวนะ
ตัวนี้นะครับ ลูกขึ้นลูกไป
ตัวไหนล่ะเอาสองตัวได้ป่ะ
<laughs>
หาแม่ดูหาแม่แล้ว
ไปลูกไปขึ้นมาหาแม่เร็วเร็วเร็ว
หาแม่ลูกเร็ว
หาแม่ไป
เนี่ยยังไม่หยอกเขาอีก
ไปไปไป
อย่าหยอกเขา อีนั่นก็ขวางทางออกไป ไปนั่ง เนี่ยขวางไปอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาส่งหน่อยยิน
เอาขึ้นลูกขึ้น
ขึ้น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 
ขึ้นเร็ว
ข้าวของดึงเห็นนี่อะไร
ขึ้นง่ายๆลูกไปไปไปขึ้นไปหาแม่ไปกินน้ำไป
ขึ้นไปหาแม่เร็ว
เอาข้าวของกันมา
ไปเลย
เดี๋ยวมัน
เอาขึ้นขึ้น
รอมันยังวางมันขึ้นก่อน
ง่ายๆไป ขึ้นง่ายๆขึ้นง่ายๆ
นี่เอาข้าวมาแบบข้าวมา
ข้าวเลย กล้าข้าวเพื่อนเลยใช้ห้องน้ำ เห็นไหม
สุดยอดดีเลยครับพี่น้องครับเนี่ยนั่ง ยินดีกับผู้ เจ้าของใหม่ด้วยครับเด้อเนี่ย แม่ลูกครับแม่ยังสดไม่เอี่ยมครับ นี่อันนี้ก็จักมาแล้วใส่อีกมาลูกมา มาลูกมา
บ้านำกันไปดิ
มาลูกมามาดิมา
รุ่นนี้หลายเนาะพุ่นตัวหนึ่งพอ
จังไงจังไง จัง
คุณอยู่หลังเนาะ
เพราะว่าพุ่นสามสหายมันพากันย่างไปเล่นละ
ย่างเรียนใส่บ่
อืม
เอายังของเดี๋ยวมา
เขาพาบอกอันนี้อยู่ไง
โอ้ โหเหรียญวะเออ เกือบโดดขึ้นหน้ารถ นี่ นี่ โอ้วันเสย เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวไม่พออยู่
ลูกซีไว้เนาะมันก็เลยลาย
จะมาพัน เอาลูกมาเอาลูกมา
บ่รู้เดะนั่นว่าเขาจั่ง
ไปเรียนเสย
มันบ่รู้
ออกมา
เอาดักมันไว้
หายเลย
ไปหาเมียเลย
มาลูกมาขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว
ไป มันขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ย
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะขึ้นรถลูก
รัดไว้นะรัด
ขึ้นรถไว้ขึ้นรถขึ้นรถ
ขี้ดื้อแท้วะ
เดี๋ยวสิตื่นครับ
อีโดดขึ้นรถเจ้าของเด้อ
รักเขาข้อมากันด้วยครับ
จ้า
ก้าวมากันออกมากัน
มาลูกมามาลูกมา ไปเบิ่งแม่ครับเนี่ยรถมาเหยียบเลย ไปลูกไปเบิ่งเหยียบดิ
เนี่ยสิให้เบิ่งทางใดกันแน่
ว่าไหนปล่อยหรอกนะเย็น เออเยอะกันเหมือนเอาเยอะกันคุณไว้
ไปพูดลูกไป
มือนี่คือประมาณเลย
ไปพ่อลูกไป ไป
คอกไปลูก
นั่นละ
คอกไปลูกไปคอกคอกคอกไปคอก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 ไปไปไป
เอาเลยเอาเลย เอาของเลยเจ้าบัด
ไปไปคอกลูก
เจ้าเชียนเก่า
โอ้ยขอบคุณมันเสี้ยน
ของได้อยู่แล้ว
ผู้บนหนีเสีย
เออเสี้ยนเนี่ยมันใหญ่พ่อต้องข่อยนี่
เอาหน่อย
เอาที่ตัวนี้ไป
ธรรมดามันจับได้เลยนะ
เอาอีตัวนี้
ค่อยๆไปค้ำหัวอีก
ไปข้ามมาขวางรถ เอาขวางกันแล้วนะ
อีบุญ
ดำปะเนี่ย
บุญมาแล้ว วุ่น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 
เรียบร้อยครับกล่องแล้วเรียบร้อย ครับ มาลูกมามาลูกมามาลูกมา มาลูกมา
เอาบักวุ่นตัวนี้
ไหนวะ
โอ้ยงานนี่ก็ได้เนาะ ต้นกล้ามาจับนี่ไว้ เดี๋ยวสิไล่ไปถึงให้เขา
ต่อเสือกบ่ต่อเสือกต่อบ่ ต่อเสือกบ่ไหน
น่ารักแบบนี้เขาก็ ไปเอาไปมึง
สวยงาม ตามท้องเรื่อง ว่าหั้นมันบ่บันทึก มันเป็นอิหยังก็บ่รู้มันบ่บันทึก
เดี๋ยวไปแล้ว ครับครับยัง เดี๋ยว มาเนี่ยรักบินเนี่ยละ
เปลี่ยนเจ้าของ ไปเถอะ มานี้มานี้ ไปลูกไป มาหนีมา
อยู่รักเลยค่ะอยู่รักเลย อยู่รักเลยค่ะอยู่รักเลย
แต่แม่อยู่
แม่อยู่ทึ่งไหม
ไปหาแม่เลย
รถยกบันไดขึ้นรถขึ้นรถนึกไหม
เดี๋ยวดูหัว
ดึงหัวร้องขายแม่เนอะขายแม่ไงอ่ะ ยก
ไปลูกไปโดด
นึกเอา
โดดสองสาม หนึ่งสองสาม แค่นั้นเอง
เอากราบจังเลย จับเชือก จับเชือกไว้
สุดยอดครับ โดดกินข้าว
บอก
เฮ้ยมาช่วยได้นี่
ปล่อยจ้างกาย้อนเลย
เยอะแม่เลย
เฮ้ย ดีนะมันมาแขะบ่อย่างเนาะมันดื้อซื่อ
ดื้อซื่อ
มันบ่ห่วงหยัง
แต่มันคุ้นกันดีจับยังไงก็ได้ดิ
ครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการลงงัวให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวตัดคลิปไปเลยครับตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่บ้านพนมดิน นะครับบ้านพนมดิน จังหวัดสุรินทร์เฮานะครับ มาส่งฮอดบ้านฮอดคอกครับพี่น้องครับ ได้ที่เป็นรับเงินสดจ่ายกันนะครับ โอนมาจำไปส่วนหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะจ่ายดีครับคู่ดีได้มาไล่งามแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ เบาลูกเบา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  เบาลูกเบาเบาเอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ สีสันจัดจ้านครับพี่น้องครับกำไรงามแน่นอนครับงัวแบบนี้นะครับยังสดใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ โอ้โห
มัดมาไปคุกใหม่
เบาลูกเบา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 
เดี๋ยวมาใหม่เถอะ
เบาลูกเบา
ไม่ได้ครับจุดใจวะ เดี๋ยวถามมากล้องมาใส่ เดี๋ยวมาถามเจ้าของเพิ่นเจ้าของไม้เพิ่นเด้อครับเป็นจังได๋พี่ส่งแท้บ่ครับ
ฮะ
ส่งแท้ส่งจริงเนาะ
ของจริงของจริง
บ่มีตัวมีต้มนะครับส่งเนี่ยพี่เพิ่นสปอร์ตครับพี่น้องครับโอนไป
บ่ ตัวบ่ต้ม
20,000 ในมื้อแรกเลยผมก็คิดนำนะครับเพิ่นส่งสลิปไปแล้วเงินบ่ทันเข้านะครับบ่ได้แถมพนักงานเขาทันได้โอนนะครับพี่น้องครับ
แม่น
โอนไปมัดจำไป 20,000 การันตีเนาะพี่เนาะส่งแท้ส่งจริงนะครับพี่น้องครับในการส่งแท้ส่งจริงนะครับเป็นไงพอใจบ่พี่
แม่นครับ แม่นงามงาม
งาม
โอ้งามครับ
ครับในกล่องกับตัวแท้ในงามก่อน
ได้หนีแล้วเนาะที่แรกว่าบ่แม่นวะ
น่าเดี๋ยวครับพี่น้องครับ กล่องมันตัวเนาะกล่องมันตัว
ของ มันหลอกเฮานี่
มันอาจจะน้อยจังซี่นะ
บ่ได้เบิ่งนำเขาเด้เด้นี่กำลังเห็นเด้
เดี๋ยว แฟนมันเป็นผู้โอนเงินอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ของแท้งามกว่าในกล่องแล้วครับเนาะ
อืม
การันตีเลยครับพี่น้องครับนี่จากปากท่านลูกค้านะครับพี่น้องครับจากปากท่านลูกค้าอันนี้พี่อยู่บ้านใดครับเนี่ย
มาพนมดินนี่แหละ
บ้านพลดินพี่ซื้อหยังครับ
ซื้อสุรสิทธิ์นั่นแหละ
พี่สุรสิทธิ์นะครับพี่น้องครับเนี่ยเดี๋ยวเรา
ตัวขาวๆอยู่หม้องนี้นี่
เนี่ยตัวครับ
เอาที่ส่วนที่เหลือจากพี่สาวเพื่อนนะครับแฟนพี่เนาะ
ตัวผู้ป่ะ
ครับ
แม่นครับ
เหลืออยู่65,500ครับ การันตีส่งจริงส่งแท้ครับพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งกบหางเพิ่น
เลี้ยงอีกสัก2 เดือนแล้วก็แยกรถแยกลูก
แยกลูกหมดแล้วมันก็ขึ้นนะครับ
มันจังสิขึ้นไว้มันจังสิอ้วนแม่มัน
ครับ
บ่
แม่นก็อ้วนกว่านี้
เริ่มมันกินนม
ครับ อันนี้ลูกมันกินนมแต่ว่าถ้าเฮาบ่ฮ้อนบ่ฟ้าวก็ ลูกมันก็สิใหญ่นะเพราะว่าถ้ามันกินนมหลายปานใดแฮ่งจะดีนะครับ
อันนี้มันได้จักเดือนแล้วนะเนี่ยดูมัน
มันก็
14แล้ว
4กว่านี่ครับ4นี่แหละ
ลูกที่ว่ายมันหย่นดีกว่า
อืม
มึงหนังคอน
ครับมามือกล่องมาเอามา
หนังคอมัน
ครับเป็นนับเงิน
มึงบ่ทันได้นับเด้นี่
ครับครับนับก่อนนับก่อน
ไอ้ ผสมเทียมรับผสมเทียมแล้วเหรอ
รับครับรับผสมเทียมนะครับ มักตัวไหนส่วนตัวครับ
เจ้าเบิ่งหางมันเหรอหางมัน
ส่วนตัว
มาทั้งสองแหละ
บอกส่วนตัวมักไอ้น้ำเชื่อแบบใดนะครับอันนี้ถามจากปากว่า
อ๋อน้ำเชื่อนะ ก็จักแล้วกับ
ทางนี้เขาฮิตตัวไหนได้ยินเขาว่าเขา
ไปถามลุงได้สิ สั่งกับตัวท่านไกล
อันท่านนี้ก็ฮิตทับตูไหม
อ๋อครับตัว
ทับตูเลย
นะครับ
แล้วตัวเมื่อตาเด่นเนี่ยบอก
การครับงัวตาเด่นงัวของบ้านน้องจูบนี่ก็ของบุญหลอดฟาร์ม
ครับแต่ว่าแบบนี้ครับพี่น้องครับต้องนำเรียนแบบนี้ครับการทับตัวนี่บ่แม่นว่า ไม่สวยนะครับแต่แล้วแต่พ่อพันธุ์แต่ว่าการคุ้มค่าคุ้มราคากับการเราคอยเป็นปีเนี่ยผมว่าใส่ลูกหลอดไปเลยครับ 2,000 3,000 อย่าไปเสียดายครับพี่น้องครับออกมาเป็นราคาเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งความแตกต่าง นะครับเนี่ยเสน่ห์ของลูกผสมครับคือการจ่ายลูกงามกว่าแม่ครับเนี่ย กกขาใหญ่ดีนะครับพี่น้องครับน้ำเนื้อน้ำโตยาวนะครับอนาคตไกลครับมั่วแม่นี่ครับ ถ้าสิปล่อยเอิ้นนะครับเด้อ
อะไรมัน
ครับ
หาหนามมันกินกัน
ครับเอาน้ำมาหยังให้กิน
เอาหน้าเอาเฟี้ยงที่ไปทางต้นยางตรงนั้นกิน
นี่ครับพี่น้องครับ สีสันจัดจ้านครับพี่น้องครับ พื้นเพหรือว่าส่วนโตปีเพิ่นมีอยู่แล้ว3โตนะครับพี่น้องครับ
มันทรงเขาอยู่เนาะ
เขาทรงจักหน่อยครับพี่น้องครับแต่ความเป็นจริงวัวยังสดยังใหม่เลยนะครับเบิ่งลูกเขาครับ เนี่ยเสน่ห์ของลูกผสมครับพี่น้องครับ หนายาวย่นครับพี่น้องครับ เนี่ย โคกหางบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องครับหางเป็นพวงงามที่สำคัญครับพี่น้องครับคือวัวตัวนี้มันครบนะครับ
ตอกปั๊บเขาแล้วก็เอาใส่ริมค้อนตอก
ครับเดี๋ยวให้พี่สาวไปนับเงินก่อนนะครับตัวนี้อีกจักหน่อยก็เฮ็ดเขานะครับเฮ็ดเขาใส่ขุมเป็นราคาไปอีกครับพี่น้องครับ เนี่ยลักษณะสวยนะครับ
อ่ะพี่
ครับ
ลองนับเบิ่งก่อนเด้ออันนี้หกหกก่อน
ครับ ครับ
จ้ะ
เบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 60,000ครับอีก6
คนไหนนะ
เขาบอกแหลมเขาอีหนึ่งอยู่บ้านอยู่
แสดง5,000
แหลม
5,500
แหลมอ้วนๆนะ
เออ
อยู่บ้านนี่เลย
3
คุณแจ็คเราอีกที
5
คุยกันกับหมู่ เคยเห็นงานนำกันสมัยยงเทพ
อ๋อ
พ่อหนู
1 2 3 4 5 5,500เฉลยครับ <laughs> นี่ครับ บอกว่าตัวบ่โกงครับพี่น้องครับนี่เห็นชัดเจนครับ ที่คือความเป็นจริงคือผมเห็นมันนับเตลิดแล้ว <laughs> ครับแต่ว่าผมก็นับให้เห็นชัดเจนครับ 1 2 3 4 5 6ทอนเป็น500นะครับ
อ๋อ มันหกหกหกหา500เนาะ
ครับ <laughs> เมื่อไหร่ไปเจ็ดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวทอดในอีก500ครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับ
แม่น
เดียว
ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้นายต้นกล้ามั่วขึ้นติดต่อได้ครับ0644867066สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ